ผมก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะวิดีโอเนี่ย
ใช่ พี่แน็กก็ยังไม่ได้ดูนะคะทุกคนได้ดูเท่าที่ทุกคนเห็น
อันนี้เป็นแบบไม่มีน้ำตาล
เป็นวิดีโอที่ secret มากเพราะว่า
อะไรนี่คือใช้อะไร
พี่แน็กก็ยังไม่ได้ดู ค่ะทำงานค่ะ
อือ
อื
เอาไป
ดู อือ หมักไว้นานเท่าไหร่คะเนี่ย พี่ถาม
หมักไว้มา ไม่มีพวกอะไรนะสกอตไบเหรอ
มันมีอันนึงแต่หนูไม่กล้าหยิบมา สีชมพู ใช้ได้ไหม
มันใหญ่พอปะ
มันก็เท่าฝ่ามือหนูอะเท่านี้ แล้วก็สามารถใช้ได้นะ
ใช้ได้
แล้วก็ขออันนี้ขอแชมพูหรือว่าอะไรดีคะ อันนี้ไงมีไหม คลีนทำความสะอาดที่รีวิวขาย
มีหมดอะ ถ้าเราไปหามีหมดอะ
เสียงพี่แน็กเหมือนเพิ่งตื่นนอน พี่หลับได้จริงๆเหรอคะแค่แป๊บเดียว เรียกว่าหลับไหมอะ ไม่เรียกว่าหลับนะคะ เรียกว่ากระพริบตานานๆ
น่าจะเป็น
แล้วพี่แน็กก็ต้องไปประชุมนะคะ พี่แน็กจะไปประชุมแล้วเหรอคะ
ที่3 ทุ่ม
แม่พาหนูไปหา พี่คัดได้ไหมคะ
ไหนน้องแซมโม่ทำอะไรอยู่
น้องแซมโม่ไปร้องเพลงแล้ว น้องแซมโม่บอกว่า tomorrow น้องแซมโม่จะมา เก็บไว้
จำเอาไว้
เก็บเธอไว้ในดวงใจ
สภาพ เป็นอะไรนะเป็นป้ามาขัดบ่อน้ำ
นี่ใครอยากกินอะไรนะมะม่วงกวนทุเรียนกวนนะคะ
แบบไอ้นี่นึกถึงไอ้ที่ก็ลงไปกวนในถังอ่ะ
อ่านลงไปทั้งตัวเหรอ
แบบนั้นเลยลงไปกวนในถัง พวกของหมักผักดอง
ผักดองทำผักดองอุ้ยนี่สลัดวากาเมะ
เป็นไรล้างตัวสะอาดแล้วจริงๆเนี่ยแอบช้อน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 ใช่ไหมแล้วช้อนช้อนแล้วแบบว่าทำเนียนๆทำให้มันดูหรูหน่อยแล้วน้องสามมาแล้วเดี๋ยวพี่โปะบนเนี้ นี่ให้แบบดูเนียนๆน้องแซมมี่เคี้ยวน้องสามตัวอร่อยจังเลยพี่แน็ก
น้องสามไม่รู้เนาะ พี่แน็กน้องสามไม่เคยกินส้มตำไม่เคยกินต้มยำกุ้งไม่เคยกินขนมจีน
เออ
ไม่เคยกินแมลงทอด
สวัสดีครับวัยรุ่น
พี่ก้าวสวัสดีค่ะ
น้องสามไม่เคยกินแมลงทอดขนมจีน
ไลฟ์ TikTok แล้วก็ล้างบ่อ ไม่เคยหนูก็เลยบอกว่างั้นเริ่มที่ตำไทยก่อน basic basic อย่าเพิ่งใส่ปลาร้าเลย ให้น้องสามลองกิน
เราจะไปไลฟ์ดูไอ้ก้าว ขายท้องกันต่อ โอเค
<laughs> ทำไมเดินมาเข้าห้องน้ำไกลจัง
น่าต้องทำวิดีโอให้น้องสามลองกิน
ใช่
เป็นไงบ้างผล ตอบรับคลิปวิดีโอที่เราลงวันนี้
ดีมากเลยอ่ะแบบ เป็นกระแสจนถึงตอนนี้
โอ้โหกระแสเรื่องผิดเวลา ผิดอะไรแบบนี้ใช่ไหม
เนื่องจากว่าเวลา ไม่เท่ากันครั้งแรกตอนที่โพสต์อ่ะตอนที่โพสต์ไปอ่ะคืออยู่นู่นอยู่ห้องใช่ไหมตอนอยู่ห้องก็4 โมงเย็นแต่พอมาอยู่นี่เฮ้ย
แล้วมันมีสายยางเลยฉีดน้ำ
4 โมงเย็นไม่เท่ากัน4 โมงเย็นไม่เท่ากันค่ะทุกคน เฮ้ยมีสายยาง
ตัวรัก
แสดงว่าหนูก็เปียกสิวันนี้แสดงว่าหนูก็จะได้เล่นน้ำ ใช่ไหมคะ เหมือนเด็กเลยอะอยากเล่นน้ำ <laughs> แล้วก็มาทำแกล้งๆล้างบ่อแล้วก็เปียก เสร็จก็ขอเล่นน้ำ <laughs> ทุกคน เคยไหมตอนเด็กน้ำฝนอะทำเป็นแบบวิ่งไปหยิบของ วิ่งไปหยิบนู่นหยิบนี่ฝนตกแม่บอกว่าอย่าวิ่งเดี๋ยวมันจะล้ม แล้วก็ล้มปุ๊บ กางเกงเปื้อนแล้ว <laughs> ขอเล่นน้ำฝนได้ไหม อันนี้เราก็ขัดบ่อเคย นี่ <laughs> ใช่เลย ใช่ไหม <laughs> พี่แน็กเคยไหมคะ
น้ำ อะไร
แบบว่าแกล้งๆเปียกเพื่อที่จะได้เล่นน้ำ
แต่ตอน อะไรนะวันไหนที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะที่เลิกเรียนแล้วต้องทำเวรอ่ะ
อ๋อทำเวรทำความสะอาดห้อง
แล้วก็สไลด์ตัวเปียก
แล้วทำไงคะ
ไม่แก่แล้ว
ทำไมสไลด์ตัวเปียก เพื่อที่จะอะไรคะ ไม่เล่าต่อ ทุกคนหาตอนต่อไป EP ต่อไปให้หนูหน่อยนะคะ คือวันนี้ เวลาถามอะไรพี่แน็กใช่ไหมพี่แน็กก็จะแบบ บอกมาก่อน1 EP ผ่านไปอีก3 วันจู่ๆพี่แน็กก็จะพูดขึ้นแล้วก็เราก็จะแบบ จับประเด็นตรงนั้นมาต่อกับเรื่องนี้ เปียกเขาก็ไม่ให้ทำเวรไงอ๋อตัวเปียกเขาก็ไม่ให้ทำเวรเหรอคะ อุ้ยพี่แน็กหนูขอไปหาอันนี้ด้วยสกอตไบรท์กับตัวล้างค่ะ พี่แน็กไม่ว่า อยากให้ดูน้ำที่ออกไหม ดูดิ ผู้บาดเจ็บ อาการ